สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมที่บอกว่าเป็นเกม จะบอกว่าเหมือน สี่ร้อยถึงห้าร้อยถึง พันเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ ดูนะครับผมโปรไฟล์คุ้นๆไหมครับผมนี่เลย ก็ <laughs> มันคือเหมือนเกมโดดร่มของที่เราเล่นประจำนะครับผมก็คือ เออ ก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะ เออ ก็ขอไม่เอ่ยชื่อเนาะครับผม เดี๋ยวมันจะพันพัวกันเนาะ ก็หน้าตาแพลตฟอร์มของมันนะครับผมก็เหมือนกันเลยว่าจะเป็นการแต่งตรงแต่งตัวเนี่ย คือแบบเพิ่งเปิดด้วยนะครับผม เออ ดูดิ อ่า ชุดเชิ้ตแบบนี้เลย มีการแบบ มีแต่งแบบว่าชุดจำชุดด้วยนะ ชุด ชุดเซตหนึ่ง เซตสองนะครับผมมีหมดเลย กระโปรงกระเป๋าบอร์ดเบิร์ดล่มเริ่ม เออโห คือแบบยกมาทั้งแผงเลยนะครับผม แต่เป็นภาพแบบออกแนวการ์ตูนการ์ตูนนิดนึง หรือดินน้ำมันหรือเปล่า ไม่รู้แล้วแต่คนเรียกนะครับผม ปืนก็เหมือนกัน เอ เค เอ็ม โฟร์ อะไรเนี่ย คือเป๊ะเลย เป๊ะเลย แต่มีปืนอีกแปลกๆหน่อยมันชาร์จบัตเตอร์ก็มี เอ็ม พี คือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะครับผม สำหรับคนที่อยากรู้มันคือเกมอะไร มันคือ ซิกม่า นะครับผม เออ ซิกม่า นะครับผม ใครที่อยากติดตั้งไม่เป็นก็เดี๋ยวพี่สอนติดตั้งนะครับผมก็สนุกดี มีกองไฟ เปิดแผนที่ โดนเดินอะไรมีหมดนะครับผม โอ้โห คือยกมาทั้งแผงเลยนะครับผม Battle Royale นั่นเองนะครับผม โอเค จะมี quest ประจำวันด้วยนะครับผม ดูล็อกลง login รับรูปโปรไฟล์โปรไฟล์เหมือนกันหมดเลย หรือจะเป็นตัวละคร ตอนนี้มีอยู่สองตัวละคร มีออก skill เหมือนแบบ barrier นะครับผมกดแล้วก็ขึ้นเป็น barrier วูบคุมขึ้นมาเหมือนตัวละครที่เราเล่นนั้นคุ้นๆนะพี่เป็นนักบอลนะครับผม ส่วนตัวผู้หญิงเนี่ยน่าจะเป็นต้นไม้นะครับผมก็เหมือนจะเป็น อ่า คล้ายๆแบบกดแล้วเป็นต้นไม้นะครับผม คือพี่จะไม่พูดถึงเกมนั้นนะ เออ เกมที่เราเล่นประจำนะครับผม ซึ่งเกมนี้คือยกมาทั้งแผงเลยเว้ย เออ ดูดิ Battle Royale เนี่ยเห็นไหม มีโหมด สี่ วี สี่ ด้วย Fly Out นะครับผมก็คือเป็น สี่ วี สี่ สี่ สี่ถึงห้า คนสู้กันนะครับผม มา เดี๋ยวเราลองเลยดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวลองแมปใหญ่นะครับผมนี่เลย ชื่อ ซิกม่า นะครับผม ซึ่งพี่ก็ขำเว้ย เอ้ย มันทำแบบ เออเว้ย เป๊ะเลยนะ คือเหมือนเดะเลยนะครับผม <laughs> ไม่อยากจะเชื่อนะครับ ดู ดูห้องรอนะครับผม เหมือนครั้งที่แล้วเลยไหม ครั้งที่แล้วกิจกรรมครั้งที่แล้วอะไร ฉลองครบรอบห้าปีปะ <laughs> เหมือนเดะเลย <coughs> เหมือนเดะเลยนะครับผม ดูดูดู โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ดูการตั้งค่านะครับผม บอกเลย ดูดิ ตั้งค่าเหมือนเดะ ดู ไม่ได้โม้นะครับผม ดู ความเร็วมองรอบๆ ตั้งค่าเชิญอะไรเงี้ย มีหมดนะครับผม เออ ประมาณนี้เลยนะครับ สกง skill กดได้ด้วย เห็นป่ะเมื่อกี้กดให้ดูนะครับผมเนี่ย อ่ะ ห้องโลนะครับผม มีเลขห้าด้วยเห็นป่ะ คือยกมาทั้งแผง กูขำใช่ไหมเลย พี่ขำนะเว้ยแบบขำเลยเห็นเลยแบบโอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ โอเค มาแนวแนวเครื่องบินกับเกาะสักเกาะหนึ่งนะครับผม ซึ่งมีวงฟ้าด้วย มันมีวงฟ้าด้วยเห็นป่ะอ่ะลงตรงวงฟ้าเลยแล้วกันนี่ เห็นป่ะ เหมือนไหมเหมือนเดะดู เหมือนเดะห้าสิบคนด้วยมีผู้รอดชีวิตอยู่ห้าสิบคนนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมแต่เราจะมาดูสิ่งที่ไม่เหมือนนะครับผมแต่มันน่าจะไม่มีนะมันเหมือนหมดเลยนะครับผมพันเปอร์เซ็นต์นะครับยกมาทั้งแผงเลยนะครับผมเป็นแนวดินน้ำมันนะครับผมก็คือ <laughs> อ่ะแล้วแต่เนาะไม่มีขอบ ขอบเหมือนอ่าเกมนั้นเกมนั้นอาจจะคมกว่านี้แบบนวลๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยมาดูปืนกระบอกแรกที่เราจะได้นะครับเฮ้ยมีเคนตรงนี้ด้วยที่ไม่มีนะครับผมมา อ่า พี เก้าสิบ นะครับผมซึ่งก็ปกติโอเคนี่ของของจะเป็นอย่างนี้นะครับ drop อย่างนี้เลยอ่าชุดเกราะเวลหนึ่งนะครับผมเวลสองเวลสามจะเป็นสีชมพูนะครับผมเออดูดิกระเป๋า เป๋าสองจะเป็นสีออกฟ้าๆนะครับผมอ่าก็เปลี่ยนสีไปว่ากันไปนะครับผม แต่บอกเลยยกมาทั้งแผงนะครับผม โอ้โหดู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 นี่คอนเทนงคอนเทนเนอร์เหมือนเป๊ะเลยดูคอนเทนงคอนเทนเนอร์เหมือนเป๊ะเลยนะครับผมดูดิโอ้โหดูดินี่เวกเตอร์นะครับผมซึ่งมันเป็นเวกเตอร์นะก็บอกเนี่ย เวกเตอร์คู่นะครับผมซึ่งไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยถือคู่ได้ด้วยนะครับผมนี่กระเป๋าสามอ่ากระเป๋าซ้ายท้ายสามนะครับผมครบ เป๊ะนี่อ่าปืนที่มันเป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับโบโซมันไม่ชื่อโบโซโบโซอะไรสักอย่างนั่นแหละพี่ก็ลืมไปแล้วโอเคประมาณนี้เลยนี่ เอ เค เจอแล้ว เอ เค ดูนี่ เอ เค นะครับผมมาดูนี่บอทแล้วเนี่ยโอ้โหเข้าหัวดิเข้าหัวเป็นไงยังเอานัดเดียวแตกมอไซค์มอไซค์ไม่ต้องซื้อ skin นะครับมี skin ให้เลยนะครับผมไม่ได้บวก stat หาเหวอะไรเลยนะครับผม คือเพื่อนอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อยายานะครับผมดูดูดู อันนี้จะเป็นเหมือนโอ้คือเขายกมาทั้งแผงเลยนะครับผมโอเคนี่มีเห็ดด้วยมีเห็ดด้วยดูกดกินอืมได้ อี พี ด้วยเป็นไงครับผม ยังเอา ยังเอาดูดิ อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าบอกใครบอกไม่เหมือนก็แล้วแต่นะครับที่คิดว่าเหมือน หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมมาแล้วมีสิ่งเล็กๆน้อยๆเฮ้ยไม่อยากจะพูดเลยดูเนี่ยมีสีทองด้วยเห็นปะ คือใครเป็นเจ้าของบริษัท เออเอาไว้แต่ก็สนุกดีนะครับผมก็เออลองเล่นดูไม่เสียหายอะไรนะครับผมขำๆนะครับผมก็ยกมาทั้งแผงเลยอ่ะชิวๆนะครับผมมามาดูกันมีของอะไรแปลกๆมั่ง คือเท่าที่ดูนะครับผมนี่ก็ร้อยนัด เอ็ม หกสิบบวกหนึ่งนะครับผมเป๊ะเลยเหมือนกันได้เลยนี่ M เอ่อ G G สามสิบหกนะครับผมนี่นี่แอบแอบได้มีแอบแอบด้วยแอบสองล้อแอบสองล้อสองล้อ ไอ้เป็นไงอ๋อถ้าเกิด ถ้าเกิดทายจะเป็นเหมือนคูณสองนะครับผมก็ปกติปกติทั่วไปนะครับผมมาเดี๋ยวขอตัดไปนิดนึง อ่า มีซองควงด้วยนะครับผมก็เล่นได้ นี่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 เห็นไหมแล้วก็ วี เอส ก็มี มีทุกอย่างเลย <coughs> สำหรับคนที่ชอบเล่นนะครับผมก็ชิวๆ แล้วปืนนี้สามารถอัพได้นะครับผม อัพได้ทุกปืนเลยนะครับผมก็ไม่ทุกปืนหรอกก็ตาม เอ็ม พี โฟร์ อาร์ M เอ็ม พี ไฟว์ เอ็ม โฟร์ อะไรอย่างเงี้ย วี เอส นะครับผม โอเค พี่ขอโดดเข้าไปในวงสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ซึ่งหมอกจะไม่ใช่หมอกนะครับ จะเป็นเหมือนอาณาเขตนะครับผม อาณาเขตแผ่นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย เออ เนี่ยเห็นไหม เออ เนี่ยเห็นปะ แบบมันค่อยๆบีบบีบเข้ามานะครับผมก็เหมือนกันดูแท้ง กูขำยิ่ง คือยกมาทั้งแมปเลยหรืออ่ะ เออเขาเรียกนะ เกาะสวรรค์นะครับ <coughs> โอ้ ไม่อยากจะเชื่อนะครับผมยกมาทั้งแมปเลยนะครับผมโอเคนี่มีกล่องด้วยเห็นกล่องปะมีกล่องให้เปิดด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มีเหรียญก็สามารถซื้อได้ ตอนแรกพี่ก็เห็นเว้ยไปเขียนอีกต่องดูเฮ้ยมันมีเกมอย่างนี้ด้วยเออเปิดมาเออจริงเว้ยโหลดมาเล่นดูเออเป๊ะเลยนะครับลองเล่นตาสองตาคือเป๊ะเลย เป๊ะอย่างที่คิดเลยนะครับผมก็คือ ยกมาทั้งแผงนะครับผมอ่าก็รีบๆเล่นนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะอาจจะแบบ มีเรื่องอะไรสักแบบแก้คงแก้ไขสักนิดหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ อ่าชิวๆนะครับผมก็คือทั้งแผงเลยนะครับผมไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันก็คือเล่นเล่นเล่นไปก่อนใครอยากเล่นก็ลองเล่นนะครับก็จะมีพวกแบบว่า เออคนใหม่ๆมาเล่นนะครับผมก็สนุกดีอ่าประมาณนี้เลยแต่ส่วนมากก็น่าจะมาจากเกมนู้นนะครับมาลองเล่นนะครับผมมีบอลลูนด้วยเห็นป่ะแวบๆแสง airdrop ก็มีนะครับผมดูกินเห็ด เป๊ะ เป๊ะไหมใครว่าเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเออประมาณนี้เลยนะครับผมก็กับเกมนี้ก็สนุกดีนะครับผมใครอยากมาลองยิงหัวกันก็สนุกนะครับผมก็งัดทีเดียวได้เลยนะตั้งโคตั้งข่าวนะครับผมโอเค มาเห็นปืนนะครับเป็นสีแดงคืออัพสามได้ด้วยนะครับผมยกตัวอย่าง วี เอส ตัวนี้ยิงติดพิษด้วยนะครับผมดู ยิงจุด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 อ่าเห็นไหมมันจะขึ้นเลขหกเจ็ดแปดอุ้ยแรงแรงกว่าอีกนะดูดิ แรงกว่าอีกนะอันนั้นติดแค่ห้านะโอ้โหดูนี่ อัพสามด้วยนะครับผมก็มานี้มีตู้ซื้อของด้วยนะครับชิวๆสามารถสั่งซื้อได้ทุกอย่างนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปลองเล่นกันนะครับผมซิกม่านะครับผมก็ใครชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับผมก็คือเอามารีวิวให้ดูนะครับก็สนุกดี ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมเกมเขาก็ทำมาดีก็คือระบบระบบเสถียรดี อ่า อ่าเสาตรงนี้ก็คุ้นๆกันอยู่นะครับผมขึ้นไปบนเขาเรียกว่าพีคนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอเคประมาณนี้นี่ครับผมอ่านี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ยไม่เคยมาเลยดูสิมีกล่องศพเต็มไปหมดเลยดูสิอ่าตรงนั้นเป็นโรงเรียนแล้วก็จะมีบ้านฟาร์มนะครับผมเอ๊ะทำไมคุ้นๆวะ โทษทีโทษทีอินอินอินอ่ามีเสาตรงนี้เป๊ะเลยนะครับผมสำรวจ map ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่มีข้อแตกต่างตรงไหนเลยนอกจากภาพเท่านั้นนะครับผมภาพมันก็แตกต่างนิดเดียวโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมที่เหลือก็น่าจะเป็นบอทมีคนด้วยอะไรผสมกันผสมกันไปนะครับผมนะตอนนี้คือเวลหนึ่งเนาะก็จะมีบทบอทนะครับผมบทบอทบ้าเลยละโอ้โหแต่ วี เอส แรงว่ะ ติดทีละห้าทีละหกเลยนะก็ถือว่าแรงอยู่นะเออ ห้าถึงเจ็ดแปดเลยนะแรงนะโอ้โหดูดิ อ่ะมาดูไอวอลนะครับผมไอวอลก็ปาได้ปกติดู นี่ นี่ นี่เป็นไง ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ชิวๆเลยนะครับผมดู ไอซ์วอลนะครับผมประมาณนี้ดูดิเห็นปะก็วิ่งกันอยู่อะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ไอวอลนะครับผมไม่มีซารูปแบบอะไรก็คือเป็นสีฟ้านั่นแหละเดี๋ยวดูตอน ย่อยสลายนะครับผมตัวปืนเปิดอัพได้หมดนะครับผมก็สนุกดีมีแสงแอดดง airdrop นี่เห็นไหมเดินมาเลยนะ อะไรดำๆมองๆจะติดแรงแรงจริง วี เอส แรงจริงนะครับผมติดคือติดพีทีละเจ็ดแปดนี่คือว่าแรงนะครับผมหลายนัดนี่คือกินทีเดียวเลือดหมดเลยนะ อ่ะประมาณนี้เลยครับ วี เอส นะครับผมโดนตอดนิดหน่อยก็ตายนะครับผมชิวๆโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวปืนนะคลิปต่อไปนะครับผมกับซิกม่านะครับเกมนี้ใครอยากเล่นก็ลองโหลดดูใน Play Store เนาะ ชิวๆโอเคเดี๋ยวก็รีบๆเล่นนะครับเผื่อมันจะหายไปยังไงก็ไม่รู้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมมา ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเล่นขำๆนะครับผมดูไอวอลเนาะปลาไกลด้วยนะดูดิดูดิ โอเคเดี๋ยวเราลองระเบิดรถกันไหมดูดิรถรถจะระเบิดเป็นไง อ๋อเป๊ะ เป๊ะ ดูเดี๋ยวลองระเบิด ตึ้ม เป๊ะไฟไหม้เป๊ะแล้วลอง วางทางด้านของกองไฟดีกว่าเนาะเออวางกองไฟแล้วก็พันแล้วกองไฟเพิ่มเลือดได้ไหม อือหือเป็นไง กองไฟเพิ่มเลือดได้นะครับผมดูดิ Shadow โคนเอาเปรียบเทียบไปเลย พันยาแป๊บ ขำวะ เหมือนเดะเลยนะครับผมเออไม่มีอันไหนไม่เหมือนนะครับเหมือนเดะๆเลยนะครับผมชิวๆเนาะ ก็สบายๆนะครับผมที่ปลานี่มีมีมีไอตัวหลอกหลอกด้วยนะครับผมไอตัวเขาเรียกว่าหุ่นฟางที่ปลาแล้วยิงนะครับผมก็ชิวๆนี่กินเห็ดโชว์ด้วยเป็นไงโอ้โหดูดิ โคตรเอาโคตรได้โคตรโดนนะครับเกมนี้ก็สนุกดีนะครับผมไปลองเล่นดูนี่ยิงเรียก ก็สิบแปดนะครับผมก็ชิวๆอ่าไปกันต่อนะครับผมนี่ ดูดิโอ้โหดูดินี่เหวี่ยงเป็นไงหลอกล่อนี่เป็นไงโอ้สเต็ปเป็นไง สเต็ปสเต็ปเวลหนึ่งเป็นไงไม่ ยิงเรียบร้อย ฆ่าไปแปดตัวชิวๆนะครับผมวิว่าแปลว่าชนะหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับวิว่าโอเค ประมาณนี้เลยนะก็อย่าลืมไปลองเล่นกันนะครับผมขอแนะนำเลยก็คือแนะนำให้เล่นเลย เออก็เออเผื่อเบื่อนะครับผมก็ชิวๆก็ชิวๆเลยนะครับนี่เป็นไงฮะโห Battle Royale Sigma นะครับได้ที่หนึ่งครับไปแปดตัว damage พันสามเองนะครับผมโอ้โหดูดิโหเกินโหสนุกมากเลย ชิวๆนะครับผมสนุกสนุกนะครับผมอย่าลืมไปลองเล่นกันนะครับ ซิกม่า ใครที่อยากสัมผัสสิ่งใหม่ๆนะครับผมก็ ลองเล่นดูนะครับผมอัพ อ่า level up นะครับผม reward นะครับผมก็เป็นของรางวัลได้มาสามร้อยบาทนะครับผมก็จะไปสาสามารถซื้อพวกชิ้นส่วนความทรงจำมีเพื่อน add มาด้วย add friend กันได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ว่ากันก็ได้แขวะกันก็ได้แล้วแต่นะครับผมใครเบื่อๆเนาะ ก็หาสิ่งใหม่ๆเล่นลองเล่นดูนะครับก่อนที่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็บอกเลยว่าเหมือนพันเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม โอเค กับซิกม่าสร้างห้องได้ด้วยนะครับผมสร้างห้องยิงกันอะไรกันแค่ส่วนนะครับผมก็ยิง กันได้เลยก็ประมาณนี้อย่าลืมนะครับซิกม่านะครับ Play Store ลองไปโหลดเล่นดูนะครับผมพี่ลองแล้วก็ หนุกดี <laughs> โอเค แต่ยกมาทั้งแผงอะ <laughs> โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ